สวัสดีครับ ผมบัส B.B. Battery พวกเราคือ B.B. Battery Delivery ผู้ให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์นอกสถานที่ นี่คือแบตเตอรี่ PUMA รุ่น แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ที่ได้ผ่านการทดสอบการฟื้นฟูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีค่าเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังทำการฟื้นฟูให้ดูนะครับ โดยแบตเตอรี่ลูกนี้มีค่าความจุอยู่ที่ ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็วงเล็บที่ ยี่สิบ เอช อาร์ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของ ยี่สิบ เอช อาร์ กันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการคายประจุ เราจะใช้เครื่องมือตัวใด แล้วก็มีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันนะครับ นี่ก็จะเป็นการตรวจเช็คค่าความต้านทานและก็ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่ก่อนจะนำไปทำการฟื้นฟูนะครับ ซึ่งเราได้ทำเป็นคลิปไว้ให้ชมแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปการทดลองการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ค่าความต้านทานและก็ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็คือ ห้าสิบห้า ดี สองสาม นะครับ ผลที่ได้ตอนนั้นก็คือ ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็ความต้านทานอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสามสี่ มิลลิโอห์มนะครับ หลังจากที่ได้มีการทำการฟื้นฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้มาตรวจเช็คค่า ซี ซี เอ แล้วก็ค่าความต้านทานของแบตเตอรี่ PUMA ห้าสิบห้า ดี สองสาม อาร์ ลูกนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชนิด เอส เอ็ม เอฟ ก็ทดสอบด้วยมาตรฐาน เจ ไอ เอส นะครับ รุ่น ห้าสิบห้า ดี สองสาม หลังจากฟื้นฟูแล้วค่าที่ได้ก็อยู่ที่ ซี ซี เอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งค่านี้เรามีการทดสอบไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ แล้วก็ค่าความต้านทานลดลงมาอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสาม มิลลิโอห์ม ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ
วิธีการคำนวณหาค่าความจุของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือค่าความจุของแบตเตอรี่หน่วยก็คือแอมป์นะครับ ต่อชั่วโมง วิธีการคำนวณก็จะใช้วิธีการดึงกระแสออกนะครับ กระแสนี่มีหน่วยเป็น I แล้วก็มาคูณด้วยนะครับ เวลา ก็จะได้ค่าเท่ากับ ความจุ นะครับ อย่างแบตเตอรี่ PUMA รุ่นนี้เขาระบุค่าความจุไว้ที่นะครับ ห้าสิบห้า แอมป์ แล้วก็มีวงเล็บ ยี่สิบ เอช อาร์ นี่นะครับ ความหมายก็คือว่า เขาทำการ คายประจุมันต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง ด้วยกระแส กระแสหนึ่งนะครับ จนได้เวลาออกมาเป็นได้ค่าความจุเป็น ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาหาก็คือว่าเขาใช้ กระแส เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมาหาค่า I ใช่ไหมครับ ว่าเขาใช้ กระแสเท่าไหร่ ก็ เราก็เอา ตัว แอมป์เนี่ยนะครับ ต่อชั่วโมง มาหารด้วยจำนวนของเวลาที่เขาใช้ไป เขาบอกไว้แล้วว่า เขาใช้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นความจุ ตรงนี้นะครับ มันก็คือ ห้าสิบห้า แอมป์ที่เขาแจ้งเรามา โอเค เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอา ห้าสิบห้า มาหาร ยี่สิบ ค่าที่ได้จะเท่ากับ สองจุด เจ็ด ห้า เอ ลองย้อนสูตรนะครับ ดูว่าค่า I เนี่ยเราได้มาแล้ว เวลาเนี่ยเรารู้ยี่สิบ ถ้าคูณกันเนี่ยมันก็เท่ากับ ค่าความจุของแบตเตอรี่นั่นแหละครับ ก็คือ เอ เอช มันเท่ากับ I นี้ก็คือเราคำนวณมาแล้วนะครับได้ สองจุด เจ็ดห้า ส่วนเวลานะครับ เขาใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นมาตรฐานสากลนะครับ แบตเตอรี่ ที่เป็น แบต ต่างประเทศแบต Puma มีอะไรอีกล่ะ Boliden นะครับที่ผมเห็นเนี่ยจะมีการระบุ แอมป์แล้วก็วงเล็บ ยี่สิบ HR นะครับ แต่พวกเอ่อ สาม เค อ่า สาม เค ก็เห็นเห็นเป็นบางรุ่นนะครับที่ระบุ จี เอส จะไม่ได้ระบุไว้ แต่เข้าใจโดยทั่วกันว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ HR นะครับ แบต พวกโซนยุโรปก็จะระบุค่าค่อนข้างละเอียดนะครับ มี Reserve Capacity เท่าไหร่ มีค่า ซี ซี เท่าไหร่ มีค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา สองจุดเจ็ดห้า ลองคูณตามกันเลยก็ก็ได้นะครับ คูณ ยี่สิบ คำตอบที่ได้มันก็เท่ากับ ห้าสิบห้า แอมป์ ตามที่เขาระบุไว้นั่นเองนะครับ A เท่ากับ ห้าสิบห้า แอมป์ อ่าเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ เขาใช้กระแส สองจุดเจ็ดห้า แอมป์เนี่ย มา ดึง หรือว่ามาต่อกับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ หาโหลดหาอะไรก็ได้นะครับ เราจะ test เหมือนเขาก็ได้นะครับ ก็หาโหลดอะไรก็ได้ที่มี ที่กินกระแส สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ แล้วก็จับเวลาไปเลยว่า ยี่สิบ ชั่วโมง นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็คือว่า สองจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับ คูณ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขอันหนึ่งที่เขาไม่ได้ไม่ได้ระบุลงไปในนี้นะครับ ก็คือว่า แรงดันไฟฟ้าที่เขากำหนด นะครับ ให้มัน cut off คือหยุด กระบวนการนี้ เมื่อ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตกลงมาอยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์ สิบจุดห้า โวลต์นะครับ จะมีองค์ประกอบนี้เข้ามาด้วย ซึ่ง detail ตรงนี้จะไม่ ไม่มีระบุลงไปใน รายละเอียด ในส่วนนี้นะครับ ทุกยี่ห้อจะไม่มีใครบอกไว้นะครับ แต่จะเป็นที่ทราบกันดีว่า แบตเตอรี่ชนิด กรดตะกั่วที่ใช้กับ รถยนต์นะครับ การปล่อยให้แรงดันไฟฟ้าตกลงต่ำเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าความจุลดลงเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันจะส่งผลเสียหาย ต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นในการทดลองดึงกระแส สองจุดเจ็ดห้า เป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนี่นะครับมีมีเงื่อนไขเรื่องของโวลต์ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ถ้าโวลต์มันถึง สิบ จุดห้า ทุกอย่าง กระบวนการทุกอย่างก็ต้องหยุดนะครับ ไม่งั้นจะส่งผลเสียหาย นี่ก็เป็นวิธีการ คำนวณค่าความจุของแบตเตอรี่ ของทางโรงงานผู้ผลิตเขานะครับและ เมื่อเราจะทำการทดลองเหมือนเขา เราก็ต้องรู้ค่าต่างๆที่เขาใช้ด้วยนะครับซึ่งผมก็จะนำค่า กระแส ตัวนี้นะครับ สองจุดเจ็ดห้า ไป ใส่เครื่อง คายประจุของผมนะครับ นำ โวลต์ สิบจุดห้า เนี่ยเป็น โวลต์ stop นะครับในการหยุดกระบวนการต่างๆแล้วก็กำหนดเวลา ในการดึงกระแสไว้ที่ ยี่สิบ ชั่วโมง ครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า แบตเตอรี่ PUMA แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ที่เรา นำไปฟื้นฟูมาเนี่ยนะครับ มี ความสามารถในการเก็บประจุแล้วก็คายประจุ อยู่ใน สภาพไหน ก็เดี๋ยวรอ ดูการตั้งค่าเครื่อง เครื่องคายประจุกันนะครับ
ครับก็นี่เป็นหน้าตาของตัว เครื่องคายประจุ ที่ผมจะนำมาใช้นะครับ ตัวนี้สามารถคายประจุได้สูงสุดที่ สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการคายประจุ ของแบตเตอรี่ PUMA รุ่น แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ขนาด สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า แอมป์ลูกนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะใช้กระแสในการดึง สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ แล้วก็กำหนดโวลต์ stop อยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์ แล้วก็เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ที่เราคำนวณไว้ ตอนนี้สังเกตเห็นไหมครับว่าโวลต์แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ โวลต์ stop ผมเซตไว้แล้วที่ สิบจุดห้า เหลือกระแสนะครับ แล้วก็เซตไปที่ สองจุดเจ็ดห้า เวลาก็เซตไปแล้วที่ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็กด on ได้เลยนะครับ ค่าทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าโวลต์เริ่มตกลงมานิดนึงแล้วนะครับ กระแสที่ใช้ดึงก็ตามที่เราตั้งไว้ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ กำลังวัตต์ของแบตเตอรี่ลูกนี้ก็คือ สามสิบห้าจุดสองศูนย์ วัตต์ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ค่าถัดมาก็คือมิลลิแอมป์ มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อได้ตัวเลข ที่สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็เอาไปคูณพันก็จะได้ค่าความจุนะครับ ส่วนตัวล่างก็เป็น ค่าวัตต์อาวนะครับ กำลังวัตต์ต่อชั่วโมง กรณีที่ แรงดัน ตก มาถึง สิบจุดห้า โวลต์ ก่อน เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง เครื่องก็จะ cut off นะครับ ก็ตัดการทำงานเลย เราก็จะมาดู การรายงานผล ซึ่งถ้าเกิดโวลต์ ดิ่งลงมา ถึง สิบจุดห้า ก่อนเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า ความจุเนี่ยน่าจะลดลง การเก็บประจุแบตเตอรี่ลูกนี้น่าจะลดลง ตอนนี้พัดลมก็เริ่มระบายความร้อนแล้วนะครับ ในส่วนของซิงค์ระบายความร้อน ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความร้อน อยู่พอสมควรนะครับ ในระหว่างทำการ คายประจุด้วยกระแส สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเมื่อเครื่องหยุดทำงานแล้ว แบตเตอรี่ลูกนี้จะได้ค่าความจุ ตามที่ระบุไว้หรือเปล่า ซึ่งจริงๆผมคิดว่าไม่น่าถึงหรอกนะครับ เพราะนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ตั้งแต่ปี หกสาม แล้วนะครับ อาจจะมีค่าที่ลดลงบ้าง นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยว มาติดตามกันนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ การคายประจุของแบตเตอรี่ แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ตอนนี้กันนะครับ หลังจากผ่านไปสัก ครึ่งทางแล้วนะครับ โวลต์ก็ลงมาที่ สิบจุดเก้า โวลต์ ตัว เวลานะครับเหลืออีก เก้า ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีก็จะสิ้นสุดกระบวนการ แต่ว่าแรงดันไฟฟ้านี่ตกลงมาใกล้ถึงโวลต์ stop ก็คือ สิบจุดห้า แล้วนะครับ ถ้า ถ้าดูจากสถานการณ์นี้นะครับ ผมคิดว่า แรงดันน่าจะตกมาที่ สิบจุดห้า ก่อนเวลา นั่นแสดงว่าค่าความจุของแบตเตอรี่ลูกนี้อาจจะไม่ไม่เท่าเดิมก็คือ ห้าสิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมง ก็เดี๋ยวอีกสักพักเรามาดูกันนะครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับสำหรับการคายประจุแบตเตอรี่ แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ความจุ ห้าสิบห้า แอมป์ของแบตเตอรี่ PUMA ลูกนี้นะครับ ก็ ตอนนี้พัดลมหยุดทำงานแล้วนะครับ เครื่องก็หยุดทำงานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ค่าโวลต์ stop ที่เราเซตไว้ก็คือ สิบจุดห้า นะครับ ค่าความจุที่ได้ก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิแอมป์ วัตต์นี่ได้ สามแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดก็คือ สิบจุดสี่ห้า ชั่วโมง นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มีค่าความจุไม่ถึงนะครับ
เดี๋ยวเรามาสรุป การทดสอบการคายประจุนะครับของแบตเตอรี่ PUMA รุ่น แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค กันนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ PUMA แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ลูกนี้นะครับ มีค่าความจุอยู่ที่ ห้าสิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็วงเล็บ ยี่สิบ HR นะครับ เราก็ได้มีการใส่ค่าต่างๆลงไปในเครื่องทดสอบการคายประจุของเรานะครับ โดยใส่ กระแสที่ใช้ดึงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ แล้วก็โวลต์นะครับ stop ไว้ที่ สิบจุดห้า โวลต์ เนื่องจาก มาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตส่วนใหญ่นะครับ เขาจะกำหนดแรงดัน ที่ต่ำที่สุดนะครับ อยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์ เนื่องจากแบตเตอรี่ชนิดกรดตะกั่วนะครับ ไม่สามารถคายประจุ ได้ ลึกมากกว่านี้นะครับ แบตเตอรี่กรดตะกั่วที่ใช้ในรถยนต์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการคายประจุลึกมากๆนะครับ จะส่งผลเสียต่อตัวแผ่นธาตุ ของแบตเตอรี่เองนะครับ จึงกำหนดมาที่ สิบจุดห้า โวลต์ ในการทดสอบการคายประจุของโรงงานผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับ เขาจะทดสอบภายในแลบนะครับ ในห้องที่มีการควบคุมทั้งอุณหภูมิสภาพแวดล้อมนะครับ อากาศต่างๆ เพื่อให้เป็น ผลในเชิงบวกในการทดสอบค่าการ ค่าการคายประจุนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาแบตเตอรี่ใหม่ รุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ มาทดสอบในแบบของเรานะครับ อาจจะได้ค่าความจุไม่เท่ากับ ของโรงงาน ก็ได้นะครับ โดยอาจจะได้น้อยกว่าด้วยซ้ำไปผมคิดว่านะ เพราะว่าเขามีการ เซตอุณหภูมิอะไรต่างๆไว้นะครับ เพื่อให้ได้ผล ในเชิงบวก แล้วก็ให้ ประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ยครับดีที่สุด อุณหภูมิ ของการทดสอบนะครับ ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปก็จะส่งผล ไม่ดีต่อการทดลองนะครับ เราสามารถสังเกตได้นะครับ จากการใช้งานของเราเอง ตอนที่เราใช้รถ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนฤดูนะครับ จาก ฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูหนาว หรือฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวอะไรทำนองนี้นะครับ เมื่อแบตเตอรี่เข้าสู่อุณหภูมิต่ำนะครับ จะสังเกตได้ว่าการสตาร์ท ของเรานะครับจะยากขึ้นหนืดขึ้น นั่นก็เป็นผล ของอุณหภูมิที่มีต่อแบตเตอรี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกไว้ก่อนนะครับว่า โรงงานเขา test ในสภาพแวดล้อมที่ต่างจากเรานะครับ ผลก็อาจจะได้ต่างกัน คราวนี้นะครับเราจะมาดูว่ากระแส ที่เขาใช้ในการทดสอบก็คือ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย ได้มาอย่างไรนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบนะครับ เราก็ใช้วิธีการเอาค่าความจุนะครับตั้ง แล้วก็หารด้วยเวลานะครับ มันก็จะได้ค่ากระแสที่เขาใช้ดึงนะครับ ก็คือ สองจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับ ในการดึงเป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น การหาค่าความจุก็เช่นเดียวกันนะครับ สูตรการคำนวณค่าความจุของแบตเตอรี่ สมมุติว่าคุณจะทำการทดลองค่าความจุแบตเตอรี่ของคุณเอง นะครับ โดยคุณใช้กระแสกระแสหนึ่งมา แล้วก็เวลาเวลาหนึ่งมาในการดึงมันนะครับ แล้วก็กำหนดโวลต์ไว้ ว่าจะให้มันตกลงมาที่โวลต์ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอาตัว กระแสที่เราใช้นะครับ ในการทดลองครั้งนั้น นะครับ มา คำนวณนะครับ โดย ตัวสูตรที่เขาใช้นะครับก็คือ I นะครับ คูณ T ซึ่ง T นะครับมีหน่วยเป็น ชั่วโมงนะครับเป็น เอช อาร์ ถ้าเราจะแทนค่าสูตรตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็คือกระแสที่ใช้นะครับ สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็มาคูณด้วยเวลานะครับ ก็คือ ยี่สิบ ชั่วโมง จนแรงดันนะครับตกลงมาที่ สิบจุดห้า โวลต์ กระแสที่ได้นะครับก็คือไม่ค่าความจุที่ได้นะครับก็คือ ห้าสิบห้า แอมป์ ต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อ่า ไอ เอ A I นี่คือกระแสนะครับมีหน่วยเป็นแอมป์ครับความจุที่ได้นะครับก็จะได้ ห้าสิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมง เพราะนั้นเนี่ย ก่อนที่ผมจะทำการคายประจุแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมก็ได้ใส่ค่าต่างๆไว้ในเครื่อง ทดลองของเราแล้วนะครับก็คือผมกำหนดกระแสไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับแล้วก็ผมกำหนดโวลต์ stop ไว้ที่ สิบจุดห้า โวลต์ แล้วก็ใช้เวลาในการทดลองนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมง จากผลการ report ของเครื่องคายประจุนะครับจะเห็นว่า บรรทัดแรกนะครับโวลต์ stop คือ สิบจุดห้า โวลต์ ค่าความจุที่แสดงมาให้เห็นนะครับก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง ค่า วัตต์ต่อชั่วโมงก็คือ สามแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเวลานะครับที่ใช้ไปก็คือ สิบจุดสี่ห้า นะครับก็คือ สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับโวลต์ตกลงมาถึง สิบจุดห้า โวลต์ก่อนเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง เป็นเหตุให้ค่าความจุนะครับ ลดลง เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะครับเหมือน
แบตเตอรี่ใหม่ดูนะครับว่าค่าความจุที่ได้นะครับ มันตรงกันหรือเปล่านะครับ ตามที่เครื่องระบุนะครับ เครื่องคายประจุเราระบุไว้ก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ เราก็เอาไปคูณพันนะครับ ก็จะได้หน่วยเป็นแอมป์ เมื่อคูณพันแล้วนะครับ ก็จะได้ห้า ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรที่เราได้มานะครับ การหาค่าความจุก็คือ I I เท่ากับกระแสนะครับ เราใช้ไป สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ใช่ไหมคูณ time คือเวลานะครับ ก็แทนค่าสูตร สองจุดเจ็ดห้า นะครับ คือกระแส แล้วก็คูณเวลานะครับ สิบจุดสิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที คราวนี้ผมจะต้องแปลงหน่วย สี่สิบห้า นาทีให้เป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราใช้หน่วยชั่วโมงในการคำนวณค่าความจุนะครับ เราก็มาหาว่า สี่สิบห้า นาทีเนี่ยครับ มันคือกี่ชั่วโมงนะครับ โดยเทียบมาจากตัวอย่างว่า หนึ่ง ชั่วโมงมันเท่ากับ หกสิบ นาทีครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า นาทีเนี่ย เราก็เอามาหาร หกสิบ นะครับ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชั่วโมงครับ ชั่วโมง hour นะครับ เอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปบวก สิบ นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเจ็ดห้านะครับ นี่ก็คือ สิบ จากเดิมในหน่วยมันคือ สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ผมแปลง สี่สิบห้า นาทีเป็นชั่วโมงครับ ก็จะได้คำตอบว่า สิบจุดเจ็ดห้า ชั่วโมงนะครับ เมื่อคูณกันแล้วนะครับ เอา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือ I มาคูณ T ก็คือ สิบจุดเจ็ดห้า จะได้เท่ากับหยิบเครื่องคิดเลขคิดตามได้เลยนะครับ สิบจุดห้าหก เอ เอช นะครับ ซึ่งก็จะคลาดเคลื่อนไปกับตัวเลขที่หน้าจอของเครื่องทดสอบการคายประจุแจ้งไว้นิดนิดหน่อยนะครับ ก็คงจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ สรุปว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มีค่าความจุลดลงจากเดิมนะครับ สรุปนะครับสำหรับแบตเตอรี่ PUMA รุ่น แปดสิบห้า บี อาร์ หกสิบ เค ลูกนี้นะครับ ก็มีค่าความจุลดลงไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โวลต์ตกลงมาที่ สิบจุดห้า โวลต์ในเวลา สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง
ในความเห็นผมนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้ถ้าจะนำไปขายให้ลูกค้านะครับ คงต้องถามพฤติกรรมหรือว่าลักษณะการใช้งานก่อน ถ้าเป็นลูกค้าที่ใช้งานแบบต่อเนื่องทุกวันอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าขายได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่มีลักษณะการใช้งานแบบ จอดซะส่วนใหญ่นะครับ พวกสายจอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่า คงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าค่าความจุมันมีไม่เยอะ มีเหลืออยู่ครึ่งเดียว แล้วถ้ารถสายจอดด้วยนะครับ มันก็จะมีการคายประจุ ดูเอ่อ ด้วยอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์อีกต่างหากนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไฟตกเร็วกว่าเดิมนะครับ ก็ ลูกนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้งานสม่ำเสมอนะครับ ค่า ซี ซี เอ ที่เราทดทดลองมาได้ตอนที่เราไปฟื้นฟูมันนะครับ ก็ได้มาที่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าไม่ได้นำแบตเตอรี่ไป ทดสอบค่า ซี ซี เอ ในอุณหภูมิที่ติดลบเหมือนอย่าง โรงงานผู้ผลิตเขานะครับ อย่างแบตเตอรี่ลูกนี้ PUMA เขาระบุไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ที่ลบสิบแปด องศานะครับ ถ้าเรานำแบตเตอรี่ลูกนี้ไปลบสิบแปด องศา เชื่อว่าคง test ได้ไม่ถึง ห้าร้อย ยี่สิบ นะครับ แต่ว่ามันก็มีแรงพอที่จะที่จะสตาร์ทได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ลูกนี้หลังจากฟื้นฟูมาแล้ว บวกกับการทดลองการคายประจุนะครับ ถ้าจะซื้อไปใส่รถยนต์ ก็เหมาะกับคนที่ใช้รถยนต์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ใช้รถน้อย นะครับ ก็หวังว่า คลิปการทดลองการคายประจุของเรานะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใด หรือใครมีความเห็นคำชี้แนะคำแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ที่คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปวิดีโอจาก B.B. Battery ของเรา ได้นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะหานำเสนอเนื้อหาดีๆมา เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบัต B.B. Battery ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ
B.B. Battery แบตหมด กดสั่ง บี บี ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ร้านเปิดทุกวันนะครับ